เทอม มีทั้งหมด 40 ข้อนะครับ ก็จะออกเรื่องของแก๊สนะครับ แก๊สแล้วก็นะครับ สมบัตินะครับ ของแก๊สนะครับ เอาแก๊สแล้วก็สมบัติของแก๊สนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คืออัตรานะครับ อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี อันนี้ 20 อันนี้ก็ 20 นะครับ ทีนี้นะครับมาดูว่านะครับ ในส่วนของแก๊สและสมบัติของแก๊สเนี่ยนะครับ ตัวที่ออกค่อนข้างเยอะนะครับคือกฎแก๊สอุดมคตินะครับ PV เท่ากับ nRT นะครับ อันนี้ออกค่อนข้างเยอะ แล้วก็นะครับ ทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีนะครับ ในส่วนของกฎนะครับ แก๊สนะครับ ไม่ใช่ ทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะครับทฤษฎีจลน์นะครับ แก๊สนะครับ ก็คือมี4ข้อนั้นนะครับ4ข้อนั้นก็คือ อันนี้จะออกเป็นแบบว่าแนวแบบว่าบรรยายนะครับ บรรยายแล้วเราวิเคราะห์ตามนะครับ ว่าเป็นยังไง โอเคเนาะแล้วก็อีกอันนึงที่ออกค่อนข้างหลายข้อพอสมควรคือการแพร่นะครับ การแพร่นะครับ แล้วก็เรื่องของกฎการแพร่ผ่านนะครับ แพร่ผ่าน ดูตัวไหนไปเร็วตัวไหนไปช้านะครับ ถ้าเกิดว่าดูจากสูตรนะครับ จากสูตรตัวใดนะครับ ไปเร็วนะครับ ไปช้านะครับ ให้เราดูจากอะไรนะครับ ดูจากอะไร ถ้าให้สูตรมานึกภาพออกเนาะถ้าให้สูตรมาดูรู้ยังไงว่าตัวนี้เร็วตัวนี้ช้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็มีคำนวณการแพร่นะครับ มีคำนวณนะครับ ในส่วนของการแพร่นะครับ ซึ่งคำนวณในส่วนของการแพร่ใช่ครับ อัตราการแพร่นะครับ จะเป็นสัดส่วนผกผันใช่ไหมหรือว่าแปรผกผันกับรากที่2ของมวลโมเลกุลจำได้อยู่เนาะก็จะเป็น R1 ส่วน R2 เท่ากับรูทนะครับ มวลโมเลกุลของตัวที่2หารด้วยมวลโมเลกุลของตัวที่1กรณีเขาให้ R มา R คืออัตรานะครับ อัตรามา ถ้าเกิดว่าเขาให้นะครับ ในส่วนของเวลามาแล้วก็จะเป็น T1 ส่วน T2 เท่ากับรูทนะครับ มวลโมเลกุลของตัวที่1หารด้วยมวลโมเลกุลของตัวที่2มันจะต่างกันนะครับ อัตรากับเวลานะครับดูแบบนี้ดีๆนะครับ แล้วก็ไปดูซิว่าอุณหภูมินะครับ กรณีไหนไม่ถือว่ามีอุณหภูมิอะไรเงี้ยนะครับ ดูความหมายของอุณหภูมิดีๆ ความหมายนะครับของอุณหภูมินะครับ อันนี้ส่งผลยังไงต่อการคำนวณอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ข้อสอบจะวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์กฎของบอยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพิ่มปริมาตรเพิ่มอะไรกี่เท่า อันนี้จะเป็นกี่เท่าลดกี่เท่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือส่วนใหญ่จะให้วิเคราะห์จากกฎนะครับ อันนี้คือในส่วนแรกนะครับ การแพร่ออกก็ถ้าคิดว่าถ้าถามว่าเปอร์เซ็นต์อะไรออกเยอะสุดนะครับ20ข้อเนี่ย รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นหนักที่การแพร่นะครับ การแพร่ ต่อไป อันนี้คือแก๊สและสมบัติแก๊สนะครับ ต่อไปอัตรานะครับ อัตราค่อนข้างยาก อัตรา การเกิดนะครับ ปฏิกิริยา เคมี อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ เขาก็จะถามว่าสมมุติให้สมการมา อันนี้20ข้อเหมือนกัน20ข้อ ให้สมการมานะครับ แล้วก็ถามว่านะครับ วัด ตัว นะครับ วัดอัตรา จากกรณี ใด สะดวกสุด เพราะฉะนั้นถามว่าวัดได้ทุกตัวไหมในปฏิกิริยาวัดได้ทุกตัว แต่เธอต้องบอกว่าอันไหนที่สะดวกที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นคือพูดง่ายคือข้อไหนถูกต้องที่สุดอย่างนั้นแหละนะครับ แล้วก็คำนวณนะครับ คำนวณหา R นะครับ หา R จากข้อมูลนะครับ จากข้อมูลเพราะฉะนั้นหา R เนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ การเปลี่ยนแปลงส่วนด้วยเวลานะครับ กรณีที่1กรณีที่2ถ้ามันเป็นสมการมา เธอต้องเทียบนะครับ เทียบเลขดุลมาช่วย โอเคไหม เทียบเลขดุลมาช่วยนะครับ แล้วก็นะครับ อีกอันนึงนะครับ ชนิดนะครับ ชนิดนะครับ ก็คือเป็นปฏิกิริยาแบบอะไรเอ่ยแบบดูดกับปฏิกิริยานะครับ แบบคายนะครับ ไปดูซิว่า2แบบนี้แบบดูดกับแบบคายเนี่ยเข้าหา EA ยังไง หา เดลต้า E ยังไงนะครับ EA คืออะไรเอ่ย EA ก็คือพลังงานใช่ไหมครับ ก่อ กัมมันต์นะครับ เดลต้า E ก็คืออะไรเอ่ยก็คือพลังงานนะครับ ปฏิกิริยา นะครับ ส่วนใหญ่อันนี้ออก อันนี้มี 2-3 ข้อนี่แหละพลังงานปฏิกิริยาว่าเดินหน้าย้อนกลับพลังงานปฏิกิริยาเท่าไหร่อย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าให้ข้อมูลมาแล้วถามว่าถูกผิดเนี่ยนะครับ ถูกข้อใดถูก ข้อใดต่อไปนี้ถูก ข้อใดต่อไปนี้ผิดอะไรเงี้ย แล้วก็ปัจจัยนะครับ ปัจจัยที่ส่งผลนะครับ ปัจจัยที่ส่งผลนะครับ ต่ออัตรานะครับ อัตรา ปัจจัยที่ส่งผลต่ออัตรานะครับ เพราะฉะนั้นตัวไหนที่ส่งผลบ้างนะครับ ที่ส่งผลมันจะไปกองอยู่ที่ไหนส่งผลส่วนใหญ่จะไปกองอยู่ที่ตัวเร่งกับตัวหน่วงทำไมถึงไปกองอยู่ที่ตัวเร่งกับตัวหน่วง เพราะตัวเร่งตัวหน่วงส่งผลต่อ EA นะครับ ส่งผลต่อ EA และถ้าครูถามว่าธรรมชาติของสารตั้งต้นเนี่ยนะครับ ธรรมชาติของสารตั้งต้นเนี่ยนะครับ มีผลยังไงพิจารณาจากอะไร ถึงมีผลต่ออัตรานะครับ พิจารณาจากอะไรนะครับ ถึงมีผลต่ออัตรา ดูจากอะไรอ่ะ ถึงคิดว่าธรรมชาติของสารตั้งต้นมีผลต่ออัตรา อีกก่อนอ๋อกฎอัตรานะครับกฎอัตราออกอยู่ แล้วก็ในส่วนของกฎอัตรานะครับ เดี๋ยวจะลืมกฎอัตรา สมมติให้ชุดข้อมูลมาหรือให้การทดลองมาสมมติ K เท่ากับความเข้มข้นของไม่ใช่ R เท่ากับความเข้มข้น K คูณกับความเข้มข้นของ A ยกกำลังสองความเข้มข้นของ B อย่างเงี้ยนะครับ ปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาอันดับที่เท่าไหร่กิติยาบอกตอบให้หา R ให้หา K อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอีก10 นาทีมันจะตัด มันก็จะลงตัวกับเวลาพักพอดี มีอะไรจะถามอีกไหมเอ่ย
เริ่มสอบ8 โมงใช่ไหมครับ
ใช่8 โมงถึง9:30โจทย์ให้ฟังเลยนี่แบบ ปัจจัยที่สำคัญที่เป็นตัวกำหนดว่าทำไมธรรมชาติของสารตั้งต้น จึงมีอิทธิพลต่ออัตราของปฏิกิริยาเคมีคือ ไปหาเอง ไม่ยัง ใช่ ไม่ไป add ในไลน์ ไม่ โอ๊ยเขาประกาศหลอกเธอดอกเธอตอบเธอก็ตอบผิดอยู่ เอาอะไรมั่นใจเบอร์นั้น ไม่ อันนี้เจ็ดเสร็จยังจะเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
อ่ะ